ดู วันนี้จะมาซอยผมทรงรากไทรหรือวูฟคัทนะคะ ลูกชายมาเป็นแบบให้แม่วันนี้ อันนี้ผมผ่านการดัดรอนมาเล็กน้อยดัดแบบอ่อนๆใช่ไหม
ไม่น้อยแม่ผมที่แรกปูเอง
อ๋ออันนี้ถึงเดือนหรือยัง
ดังครับแม่แต่ผมอัดคลิปนวด เป็นเคียวเลยด้วยไม่ได้
ค่ะวันนี้ครูศิริวรรณนะคะสอนตัดผมชายแผนกตัดผมชายอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ค่ะจะมาตัดผม นะคะทรงรากไทรนะคะผ่านการดัดมาด้วยนะคะ การตัดผมนะคะเราก็เริ่มจากสร้างไกด์นะคะสร้างไกด์ตรงกลาง ดึงผมให้ตึง นะคะแล้วก็วาง90องศานะคะตัดปลายออกไป สร้างไกด์ก่อนนะคะอันดับแรกกระจายไกด์ค่ะ กระจายไกด์ทั่วศีรษะไกด์ได้รอบแล้วตอนนี้ก็จะมาเอาด้านข้างก่อนนะคะ เก็บด้านข้างดึงช่วงข้างขมับมาหาไกด์นะคะเอียงหามุมผมที่เราจะต้องตัดทิ้งไปก็คือส่วนเกินนะคะเจอแล้วนะคะเห็นไหมคะสั้นสุดสั้นสุด ผมตัวนี้ผ่านการดัดและก็การตัดมาประมาณ3 เดือนได้นะคะ ลูกค้าต้องการเอาแค่ ปลายผมออกเก็บปลายเล็กน้อยเป็นการเช็คนะคะไม่ถึงกับตัดนะคะ จอนเอาขึ้นไหมคะ
ได้ครับ
เล็กน้อยนะคะ อันนี้พอตัดเสร็จแล้วนะคะรอนก็จะเข้า ที่เข้าทางมากขึ้นนะคะเพราะว่าผมผ่านการดัดแต่ไม่ได้เก็บปลายเลยมันก็จะทำให้ปลายผมค่อนข้างฝอยนะคะดึงผมด้านชายมาหาด้านหน้านะคะเอียง นะคะเอียงแนบเลยนะคะเนี่ยเอียงเยอะเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่เอียงด้านข้างจะไม่มีความยาวนะต้องดึงเอียงเข้ามาค่ะโน้มเข้ามา ดึงโน้มเข้ามานะคะ อันนี้ด้านข้างเสร็จแล้วแต่ความยาวด้านหลังนะคะลูกค้าไม่ต้องการเอาออกเราก็คงความยาวไว้เหมือนเดิมนะคะ
เอาให้มัน balance ได้ไหมเอาให้มัน balance ได้
เล็มปลายนะคะทางนั้นก็เล็มปลายเล็กน้อยค่ะ เล็มปลายเล็กน้อยนะคะเพราะว่าผมทั้งศีรษะนี่ผ่านการดัดมาไม่ได้เล็มปลายเลยมันจะทำให้ปลายผมไม่ฝอย ด้านข้างข้างนี้ก็ดึงมานะคะโน้มมานะคะเราก็จะเห็นไกด์เลยนะคะสั้นสุดสั้นสุด นี่ก็ดึงเช็คเป็นช่อนะคะตั้งเลยแนว90องศา สังเกตไหมคะว่าผมที่ตัดปลายออกไปแล้วเนี่ยรอนผมจะสวยขึ้นนะคะเนี่ยนะคะ ผมก็จะสลวยและดูเป็นธรรมชาตินะคะ การดัดผมจะให้ดีจะต้องหลังการดัดต้องมาเช็คปลายผมออกด้วยนะคะทุกครั้งค่ะหลังจากที่เราดัด ถ้าไม่เช็คออกมันก็จะเป็นฝอยๆค่ะเหมือนผมเราเสียเลย เอานิ้วตัวเองละ
อืม จากนี้
นะเห็นไหม ลอนสวยเลยตอนนี้
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
เป็นเสกโลโซเลย
เออ
เป็นพิเศษเลย
เสกโลโซเฉย
เป็นพี่โม